กำลังกัดกินต้นข้าวผมที่เพิ่งปักดำไปเมื่อเช้านะครับ ตัวไม่ใหญ่หรอกครับ แต่ผมกินเก่ง นี่ครับ ไข่เสร็จปุ๊บลูกๆเขาก็จะวิ่งลงไปกินต้นข้าว นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายชัดเจนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำการนะครับ กำจัดหอยเชอรี่นะครับ กำจัดหอยเชอรี่นะครับ ซึ่งผมก็จะมีวิธีการกำจัดอย่างไรนะครับ มันมีหลากหลายวิธีการมากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของการปลูกข้าวของแต่ละท่านนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ บางแปลงก็เป็นนาอินทรีย์นะครับ บางแปลงก็เป็นนาเคมี เราจะมีวิธีการจัดการหอยเชอรี่ยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก่อนที่จะไปชมก็ฝากคนละ1ไลค์นะครับ หรือว่าคอมเมนต์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยนะครับ ไปกันเลย วันนี้นะครับ หอยเชอรี่ ในแปลงข้าว เราจะมี <laughs> วิธีการกำจัดยังไง เราคลิปนี้เราไปหาคำตอบกันครับ ท่านเห็นอะไรไหมฮะ นี่คือหอยเชอรี่นะครับ ที่กำลังกัดกินต้นข้าวรูปต้นข้าวเราเลยนะครับ พี่น้องครับ หนึ่งตัวไม่พอนะครับ ต้นถัดไปครับ ยังมีอีกหนึ่งตัว นะครับ ถัดไปก็มีอีกหนึ่งตัว บอกได้เลยครับว่าแปลงนี้คือดงหอยเชอรี่ครับ มีทุกกอทุกตอเลยนะครับ เท่าที่มองเห็นตอนนี้เนาะ นะครับ จะรอดไหมนะครับสำหรับข้าว CP ตัวใหม่ของผมแปลงนี้นะฮะ ติดถนนนะครับ แบบหอยแบบนะ ไม่ต้องพากครับ เห็นเห็นกันอยู่นะครับ <laughs> เห็นเห็นกันอยู่นะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับ ไม่ต้องบรรยายเลยนะฮะเนี่ยเพราะอะไรฮะ เพราะว่านี่ครับ ตรงนี้คือแหล่งน้ำผ่านเนาะ นะครับ แหล่งน้ำผ่านแล้วครับ ทุกท่านมาดูตรงนี้ฮะ นี่คือเหล่าบรรดาหอยเชอรี่นะครับ ที่ กำลังรวมตัวเพื่อมากินต้นข้าวของผมอยู่นะฮะ เพราะว่าข้าวของผมหอมมาก ต้นกล้านี่โคตรหอมเลยนะฮะ ข้าวเหนียว CP นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เปลือกแดงคล้ายกข6นะครับ ผมได้มา2กิโลเนี่ย วันนี้ปักดำแล้วนะครับ แต่ว่าโดนหอยกินดูดีครับท่าน ทุกท่านดูสิครับ <laughs> แล้วมันจะเป็นเหลืออะไรล่ะครับ นี่นะฮะ นะครับกินก็เรียบร้อยครับ นะครับ หอยนะครับ เก็บก่อน นี่ครับ ไม่ยอมปล่อยนะฮะดูฮะไม่ยอมปล่อยนะฮะ ดูฮะแบบกัดติดแน่นเลยนะ ไม่ยอมปล่อยเลยนะครับ นะ น้องหอยนะครับ ร้ายกาจจริงๆนะครับคงต้องลงน้ำลงไปเก็บแล้วนะฮะ นี่ฮะ หอยเชอรี่ล้วนๆนะฮะ นี่ครับกินจนตอผมหักไปแล้วนะครับต้นข้าวผมหักไปแล้วนะ นี่ก็เป็นอีกนะครับมองลงไปโคนอันไหนดำๆนะใช่เลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ก็รุ่นระดับแบบวัยรุ่นอยู่นะครับ เป็นหอยที่อยู่ในระยะวัยรุ่นอยู่นะครับ นี่ครับเขามาจากตรงนี้ครับ นี่ไข่เขาก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ เห็นไข่หอยไหมฮะ ไข่หอยเชอรี่ล้วนๆนะฮะ นะครับ แผงหนึ่งก็กี่ร้อยใบก็นับดูครับ ฟักออกมาเป็นตัวแล้วก็ ไหลลงมาแปลงข้าวผมเนี่ยกำลังไต่งมๆเลยนะฮะ แล้วมันจะไปเหลืออะไรใช่ไหมฮะ นี่คือปัญหาที่เกษตรกรชาวนาทั่วไปจะต้องพบเจอนะครับว่า หอยเชอรี่มากินต้นข้าวในระยะกล้าหรือในระยะปักดำใหม่ๆเนี่ย จะแก้ไขปัญหายังไงกันดี นะฮะ นี่ผมก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ ขออนุญาตจัดการก่อนนะครับ ครับผมแปลงที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะฮะ คือแปลงข้าวเหนียว CP ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นข้าวเหนียวที่ไม่ไวแสงนะครับปลูกได้ตลอดปีอายุ120วันนะครับ เปลือกเม็ดสีแดงคล้ายข้าวเหนียวกข6นะครับ เปลือกแดงนะครับ ผลผลิตอยู่ที่ตันถึงตัน3อัพนะครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งได้มาปลูกปีแรกครับ ได้มา2กิโลไม่รู้จะเหลือสักกี่ต้นนะครับเพราะว่า นะครับ บริเวณที่เห็นเนี่ยคือท่อนะครับเป็นท่อน้ำผ่านจากแปลงข้างๆครับ ก็มีหอยเชอรี่มาอาศัยอยู่เต็มเลยนะครับเมื่อกี้นี่ก็ลงไปจับหอยมานะครับกำลังลูบกินต้นข้าวผมอย่างสนุกสนานนะครับเพราะว่าข้าวตัวนี้เพิ่งดำไปเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ เพิ่งปักดำไปเมื่อเช้านะครับ <laughs> กล้า2กิโลนะครับตกอยู่แปลงนี้นะครับ ตกอยู่ด้านบนตกกล้าอยู่ด้านบนแล้วก็นำไปดำ นะครับไปดำลงในแปลงข้างๆนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าน้องหอยก็มาลูบกันตั้งแต่ ช่วงบ่ายเลยนะครับ <laughs> สูบน้ำออกหมดแล้วนะ เพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตแล้วก็การจัดการเนาะ นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะว่าผมกำจัดหอยเชอรี่ในแปลงนาข้าวของผมอย่างไรนะครับ ไปชมกันครับ ครับสำหรับหอยเชอรี่ก็เป็นปัญหานะครับสำคัญตัวหนึ่งนะครับในการปลูกข้าวในระยะกล้านะครับในระยะกล้าหรือว่าปักดำเสร็จใหม่ๆนะครับเพราะว่าหอยเชอรี่เขาสามารถกัดกินต้นข้าวเราได้ในช่วงที่ต้นข้าวเรายังอ่อนอยู่เนาะ นะครับ วิธีการกำจัดของผมนะครับผมก็ลองมาหมดแล้วนะครับหลายวิธีมากเลยนะครับในตั้งแต่ช่วงแรกๆก็คือจะใช้พวก ใบมะละกอท่อนต้นมะละกอ นะครับ หรือไปรวมไปถึงลูกมะละกอที่ยังดิบๆอยู่นะครับ ใบมันสำปะหลังนะครับใบมันสำปะหลังท่อนมันสำปะหลังผมลองมาหมดแล้วครับเพื่อจะเอามาล่อนะครับซึ่งมันก็ใช้ได้ผลดีมากนะครับคือเอาไปวางจุดที่มีน้ำขังเยอะๆจุดที่คิดว่าเรามีหอยเนี่ยเราเห็นหอยเนี่ยหอยมันก็จะมากินตรงนี้นะครับมากินตรงจุดล่อเราเราก็เก็บทิ้งนะครับเก็บทิ้งฆ่าทิ้งนะครับแต่นะครับ ถ้าท่านใดไม่สะดวกไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้ ทำนาเน้นที่จะไป เป็นเกษตรอินทรีย์เนาะเป็นนาเคมีเนี่ยนะครับผมก็นะครับจะใช้นะครับวิธีการ ใช้สารเคมีนะครับสารเคมีในการกำจัดหอยเชอรี่ที่อยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้ก็ ผมเห็นอยู่ที่ร้านเคมีเกษตรข้างบ้านผมเนาะก็จะมีอยู่2แบบก็คือกากชานะครับกากชาตรานกปักห่างหรือว่าตาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เห็นอยู่คือกากชา อันที่2คือสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมทัลดีไฮด์นะครับเมทัลดีไฮด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเมทัลดีไฮด์เป็นยังไงอันนี้คือสารเคมีที่ผมจะนำไปใช้นะครับในการกำจัดหอยเชอรี่ในแปลงนาของผมเนาะเพราะว่านาของผมก็ผลิตไว้เพื่อทำเมล็ดพันธุ์เนาะ นะครับทำเมล็ดพันธุ์ก็สามารถทำเคมีได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สารตัวนี้คือเมทัลดีไฮด์นะครับชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับเมทัลดีไฮด์นะครับ ความเป็นพิษก็ขีดน้ำเงินนะครับถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งเนาะนะครับเขาบอกในหัวกล่องว่าสารกำจัดศัตรูในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ นะครับเมทัลดีไฮด์นะครับแล้วก็มีรูปหอยเชอรี่นี่แหละฮะไข่สีชมพูสวยแจ๋วเลยนะครับกับตัวแม่เขา <laughs> มาดูครับประโยชน์นะครับข้อบ่งใช้กันนะฮะ ก็คือใช้กำจัดหอยเชอรี่โดยเฉพาะนะครับหอยเชอรี่โดยเฉพาะนะครับหอยคงหอยขมนี่ไม่ตายนะครับตายแต่หอยเชอรี่อย่างเดียวนะครับคนขายบอกงั้นนะครับ หอยขมไม่ตายนะครับปลาไม่ตายนะครับกบเขียดไม่ตายนะฮะตายแต่หอยเชอรี่อย่างเดียวนะครับมีความจำเพาะค่อนข้างสูงเนาะ นะวิธีใช้ก็คือหว่านเมทัลดีไฮด์นะครับในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีหอยเชอรี่ระบาดให้ทั่วบ่อช่วงเตรียมบ่อนะครับ คือหว่านในระดับที่มีน้ำสูง10 เซนหว่านได้ นะครับ ชนิดสัตว์น้ำที่ใช้กำจัดคือหอยเชอรี่นะครับน้ำจืด นะครับ ปริมาณที่ใช้คือ 4.8 กิโลต่อไร่ นะครับ หอยเชอรี่จะตายภายในระยะเวลา4วันหลังใช้ ไม่ได้ตายทันทีทันใดนะครับ ใช้เวลาอยู่พอสมควรเนาะ นะครับ4วันกว่าจะตายเนาะ นะครับก็หว่านในช่วงที่น้ำเยอะได้ คนขายเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยคนเขาชอบเอาไปหว่านในบ่อปลาบ่อกุ้ง นะครับที่เขาต้องการกำจัดหอย บ่อปลาบ่อกุ้งเนี่ยหว่านปุ๊บปั๊บเนี่ยหอยนี่เรียบร้อยเลยนะครับหอยเชอรี่นี่เรียบร้อยเลย ก็ถือว่าออกฤทธิ์ได้ดีนะครับส่วนเรื่องของนกปากห่างนั้นผมไม่ได้ใช้นะครับกากชาเนี่ยเคยใช้อยู่ครั้งหนึ่งแล้วมันลงไปซ่อมไปอะไรแล้วมันคันครับก็เลยเลิกใช้ไปก็มาลองตัวนี้นะครับมาลองตัวนี้ตัวนี้ถือว่าใช้แล้วโอเคครับมีประสิทธิภาพดีหอยตายดีนะครับ ก็มาดูแกะกล่องข้างในเนาะ ลักษณะนะครับสารเคมีตัวนี้ก็คือ จะเป็นเม็ดสีฟ้าๆนะครับอันนี้คือบรรจุ1กิโลนะครับหว่านในพื้นที่1ไร่แต่ว่าผมไม่ได้หว่านทั่วหรอกครับผมจะเอาไปหยอดๆในบริเวณที่น้ำขังเยอะๆเนาะเนี่ยครับเราเอาน้ำออกหมดแล้วน้ำมันก็เหลือจิจะเนาะ หอยมันก็จะไปกองอยู่รวมกันในบริเวณที่มีน้ำเยอะๆหน่อยเพื่อที่จะซ่อนตัวนะครับเราก็ไปหว่านตรงจุดนั้นนะครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ครับผมหลังจากผ่านไป2วันนะครับวันนี้วันที่2นะครับ หลังจากเราได้ทำการหว่านนะครับ เมทาดีไฮนะครับลงไปนะครับเพื่อกำจัดหอยเชอรี่ในแปลงนาเล็กๆนะครับของผมนี่ประมาณนี้นะฮะ ก็หว่านไปจนทั่วแปลงแล้วเนาะ นะฮะ ก็หว่านบางๆครับใช้ไม่กี่กรัมนะครับ ผลที่ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ที่ลอยละล่องขึ้นมาตอนนี้คือหอยเชอรี่ที่ ตายเรียบร้อยแล้วนะครับเดสมอลเล่ไปแล้วนะครับ ก็แลกกับต้นข้าวผมที่ตาย <laughs> ข้าวผมก็ตายเหมือนกันเหลือแต่ตอนะครับ <laughs> นะครับก็แลกกับเชอรี่ครับต้องวัดกันคนละหมัดครับ นะฮะ อันนี้ก็คือมารีวิวผลงานเนาะ2วันนะครับกว่าเขาจะลอยขึ้นมาเนาะ วันที่2นะครับเนี่ยครับ ที่ลอยๆอยู่ตรงนี้ครับ หอยเชอรี่ทั้งนั้นเลยนะฮะ นะครับ ที่เขาลอยขึ้นมาคือเขาตายนะครับถ้าเขายังไม่ตายเนี่ยเขาจะ อยู่โคนต้นนะครับจอบอยู่ เกาะอยู่ต้นข้าวเราแล้วก็อยู่ใต้ผิวน้ำนะครับ เนี่ยฮะ ลอยและล่องนะครับต้นข้าวผมก็ตายไปบางส่วนเนาะ เพราะว่าช่วงที่ยายังไม่ออกฤทธิ์หรือว่าเขายังไม่ไปโดนยาเนี่ยเขาก็ยังไม่ตายเนาะเขาก็ยังกินข้าวกินอะไรได้ นะครับกลไกการออกฤทธิ์ของเขาคือการทำงานของยาตัวนี้คือหอยจะต้องเลียนะครับเลียโดนนะครับหรือไม่ก็อยู่ใกล้เม็ดยานะครับ ให้ยามันออกฤทธิ์เนาะนะครับมันถึงจะนะครับออกประสิทธิภาพนะครับเนี่ยตัวใหญ่นี่ก็ลอยแล้วล่องเลยนะฮะ นี่ครับ นะครับหอยเชอรี่ทั้งนั้นนะฮะ ถือว่าผลงานโอเคใช้ได้นะครับผมประทับใจนะครับดีกว่ากากชานะฮะ นะครับ ใช้กากชาแล้วไม่ประทับใจเท่ากับเมทัลดีไฮด์ตัวนี้เนาะนะครับ ตัวยาก็ยังลอยให้เห็นอยู่นะครับเม็ดสีน้ำเงินฟ้าๆอยู่เนี่ยครับ แต่ว่าหอยก็โอเคฮะ นะครับส่วนในท่อนี้นะฮะ นะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็ 4-5 ตัวก็ลอยละล่องอยู่ นะครับเรียบร้อยนะครับ ผมก็หว่านเข้าไปลึกเลยครับอยู่ข้างในเนี่ยนะครับจะเห็นเม็ดยาสีฟ้าๆเนี่ยครับ ก็หว่านลึกเลยฮะตัวไหนจะลอยออกมากินข้าวอยู่ฝั่งนี้ก็ ทำใจนะฮะ ตัวใครตัวมันนะครับ พอดำเสร็จปุ๊บผมก็หว่านหอยเลยนะฮะหว่านยาหอยเลยเนาะ นะครับ ก็อย่างที่เห็นฮะผลงานใช้ได้ หอยลอยฟูตายนะครับ ต้นข้าวเราก็รอดนะครับอาจจะมีตายบ้างนิดๆหน่อยๆก็เป็นธรรมดา นะครับมาอัปเดตให้ทุกท่านได้เห็นเนาะนะครับลอยๆอยู่นี่หอยทั้งนั้นนะฮะ ไม่ใช่เม็ด อะไรนะฮะ ที่หอยเราล้วนๆนะฮะ คือถ้าเราไม่กำจัดต้นข้าวเราก็หายเหลือแต่ตอนะครับ นี่ครับ ซูมกันให้ชัดๆเลยนะฮะนี่ฮะ น้องหอยนะฮะ ขึ้นมาลอยอยู่บนผิวน้ำนี่คือไม่รอดแล้วนะครับ กลับบ้านเก่าไปแล้วนะครับ โอเค ส่วนข้าวที่เห็นนี่คือข้าว CP16 นะครับ เบอร์ 16 นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็กำลังตั้งตัวอยู่ฮะกำลังตั้งตัวอยู่ นะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงท่านจะประทับใจหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ผมก็ปลูกปีแรกเหมือนกัน นะครับปลูกปีแรกเหมือนกันครับสำหรับแปลงนี้สำหรับพันธุ์นี้เนาะ นะครับ CP16 นะครับเม็ดแดงคล้ายกข6นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ